ผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ทั่วประเทศและก็ต่างประเทศครับ ตอนนี้ผมกำลังเตรียมสมุนไพรไปให้ รพ.สต.ช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเพราะว่าทางอำเภอมีโครงการว่าจะปลูกสมุนไพรครับพี่น้อง วันนี้ก็มี กล้วยมงคลครับปกติกล้วยมงคลนี้ ปกติกล้วยธรรมดามันจะมีปีหัวปี แทงลงมาในดินครับอันนี้กล้วยมงคลมันจะ มีปี แทงคือยอดขึ้นไปบนฟ้าครับต้นมันไม่สูงครับ แค่เพียงเอวเพียงหน้าอกนี่ก็ เป็นดอกเป็นช่อแต่ว่าไม่เคยกินแล้วพี่น้องนี่เป็นลูกของมัน ลูกกล้วยนะครับเขาเรียกกล้วยมงคลปลูกหน้าบ้านประดับ บารมีนะครับ อันนี้ก็ ชะพลูหรือนางสาวเลิศนะครับพี่น้อง นางสาวเลิศ แล้วก็ ว่านไพร ตัวนี้ว่านไพรครับพี่น้องว่านไพร ตัวนี้ว่านไพรว่านไพรพอดีเป้าหมายของไอ้รพ.สต.อยากได้ว่านไพรที่เอาผสมผสานกันหมดเลย อันนี้ หางช้างครับพี่น้องหางช้างหางช้างแก้โรคตับโรคไต อันนี้งวงช้างครับพี่น้องงวงช้างงวงช้างเอาไปขยายปลูกนะครับที่รพ.สต.ครับ อันนี้อ้อยครับอ้อยแดงครับอ้อยแดง ผสมเส อันนี้เป็น กระหายน้ำแก้กระหายน้ำ บำรุง หัวใจครับก็เอาไปต้มครับพี่น้อง นี่อ้อยก็ไป